แต่งตัวสีสันสดใสอย่างนี้นี่เราจะมาทำอะไรเลยบอล
ต่อรูบิก 480 ลูกเป็นรูปพี่สแตมป์ครับทุกคน
ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเรียงทีละ4 4 4 4 4นะทุกคนทุกคนชั้นที่2ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ประมาณส่วนปากแล้วนะก็คือจะเริ่มเห็นปากแล้วอีกคนเขาไปไหน
คุณมากินอาหารว่างรอเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
บอลเสร็จยัง
3 2 1
สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเห็นแต่งตัวสีสันสดใสอย่างนี้นี่เราจะมาทำอะไรเลยบอล
เราจะมาต่อรูบิค 480 ลูกเป็นรูปพี่สแตมป์ครับทุกคน
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่สแตมนี่แบบตอนก่อนต่อยนี่เขาจะชอบแต่งตัวชุดสีสันสดใสน่ารักน่ารักแต่ว่าพอต่อยนี่ดุดันมากแบบ
ตัวเองแล้วก็ วัด แต่เป็นจุดได้หรือไม่ได้
โหดไหมเวลาต่อย
ยังโหดนะใช่ครับ
ต่างกับการแต่งตัวเขามากเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแต่งตัวสีสันเพื่อมาต่อรูปเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับและรูปที่เราจะต่อก็จะเป็นรูปนี้เลยนะครับทุกคนนี่
ใช่ครับ
นี่ครับรูปพี่สแตมมันนี้ครับนี่เวลายิ้มน่ารักมากครับพี่สแตมเห็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับก่อนต่อยนี่พี่สแตมเขาชอบเต้นนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราเต้นบ้างคนไหนเราเต้นดิ
เขาเต้นยังเขาเต้นยัง
ขอดนตรีครับ 1 2 3
ไป เขาเต้น <laughs> เดี๋ยวให้พี่สแตมเต้นดีกว่า พี่สแตมเขาเต้นน่ารักอันนี้เต้นน่าเกลียด โอเคเข้าเรื่องนะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือเราเนี่ยไม่มีรูบิกเลยนะเพราะว่าแบบเรารูบิกมอบให้พี่รถถังไปแล้ว
ตอนนั้นเราให้พี่รถถังไปแล้ว
ใช่ครับเราก็เลยต้องสั่งมาใหม่นี่เลยนะทุกคนบอกเลยว่าเนี่ยเพียบครับเยอะมากแล้วก็ยังมีที่ไม่ได้แกะอีกมากมายครับแล้วก็กรอบวันนี้นี่เราต้องขอบคุณอาศักเลยนะเพราะว่าเขานี่เป็นคนทำให้เราเลยนะฉายานี่ศักดิ์ฮาร์ปแมนนะแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแกะรูบิกกันนะทุกคนอีกเยอะเลยมา
ใช่ครับ สักฮาร์ปแมน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แกะรูบิกเสร็จเรียบร้อยนะเลยบอลดูดิเยอะอย่างกับภูเขาอะ โคตรเยอะแบบถ้าต่อนี่แบบ
ถ้าเรียงต่อกันติดเพดาน
หน้าสูงถึงเพดานอ่ะใช่ก็ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาต่อรูบิกทั้งหมด 480 ลูกไปรูปหน้าพี่สแตมกันเลยไป โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็ได้ทำการบิดทั้งหมด 4 ชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะ
สี่ชั้นแรกเสร็จแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเรียงทีละ4 4 4 4 4นะทุกคนก็โอเคมาเริ่มได้เลยเลยบอล
โอเค
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เลี้ยงหมด 4 ชั้นแรกเรียบร้อยนะตรงนี้จะเป็นตรงไหนนะบอล้ตรงคางใช่ไหม
แรกเสร็จแล้ว โอ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาทำต่อเลยครับไป และตอนนี้ครับทุกคนชั้นที่2ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ประมาณส่วนปากแล้วนะก็คือจะเริ่มเห็นปากแล้วก็
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็จะได้เริ่มได้รูจมูกแล้วแต่ว่าปากก็จะเต็มแล้วนี่ชั้นที่2โอเคครับเดี๋ยวลองวางดูครับ โอเคเรียบร้อยนี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นตรงปากนะครับทุกคนนี่เราก็จะได้ตรงปากเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทำต่อไปครับเหลืออีกประมาณไม่ถึง20ชั้นอ่ะก็เดี๋ยวเรามาทำกันครับ มาแต่ว่าประเด็นตอนนี้คืออีกคนเขาไปไหน
คุณมากินอาหารว่างรอเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเติมพลังว่างั้น
ผมเห็นเขาเรียงอยู่ผมจะแทรกเฟรมก็ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวไปแบบดึง airtime เขาใช่ไหมโอเคครับแต่ตอนนี้ต้องไปเรียงแล้วครับไป
ใช่
โอเคครับตอนนี้ก็ได้ต่ออีก4ชั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเรียงกันเลยนะครับทุกคนมา
ครับ ครึ่งหน้าแล้วเห็นเป็นเขาเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับตอนนี้
นี่ครับ เฮ้ยตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคนใช่ไหมใช่
ตาแล้ว
โอเคครับ
ตอนนี้ก็คือครึ่งหนึ่งแล้วครับนี่ก็เริ่มได้จมูกแล้วก็ปากเรียบร้อยแล้วนะก็ถ้าเราทำอีก4ชั้นมันก็จะได้ดวงตาพอดีเลยนะทุกคน
สี่ชั้นชั้นละสี่ก็16ชั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าเราทำทีเดียวสี่ชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปทำต่อกันเลยครับผม
ได้ครับไปกันวู้ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เอาประเทศไทยไปแปะไว้ตรงนี้แล้วนะคะทุกคนนี่เอ้ยก็รู้สึกว่าแบบมันสวยขึ้นนะสำหรับผมเนี่ยเราก็ได้เรียงทั้งหมด4แถวนี้ไปแล้วนะเลบอนเขาก็ได้ทำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเนี่ยต่อขึ้นข้างบนกันเลย ก็ ชึบ ชึบ ตอนนี้ก็คือเหลืออีกประมาณ20%เอ้ยไม่เหลือประมาณ 30% นะทุกคนก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะนี้เฮ้ยสวยมากครับก็เดี๋ยวเรามาทำต่อเลยครับบอกเลยว่าใกล้เสร็จแล้วเหมือนมาก มาครับ ชึบชึบ โอเคครับทุกคนตอนนี้เหลือ4ชั้นสุดท้ายแล้วดูความเหมือน เฮ้ยเราตอนนี้ก็คือเราได้หมิ่งพี่เขาแล้วนะและชั้นสุดท้ายมันก็จะเป็นแค่ผมนะทุกคนเฮ้ยอันนี้คือเหมือนเลยอะดูออกเลยอะทุกคนตอนนี้เราก็เหลือ4ชั้นนะทุกคนแค่เติมผมของพี่เขาเข้าไปนะทุกคนเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งบอกเลยว่า เลบอนไปไหนอีกแล้วเนี่ย
หาของกินอีกแล้ว
คือเดี๋ยวเราทำต่ออีก4แถวที่เหลือทุกคนไป let's go นี่เสร็จเรียบร้อยเลบอนเสร็จยัง
3 2 1
เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ตรงผมของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็แค่เอาไปเรียงนะมาเลบอนช่วยกัน นี่คือรูบิก 480 ลูกต่อเป็นรูปพี่สแตมแฟร์เทคนะทุกคนนี่ซึ่งเหตุผลที่เราทำรูปนี้ก็เพื่อส่งแรงใจให้กับพี่สแตมเขาเนาะบอล
ใช่
เป็นการแสดงความยินดีเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ที่เขาคว้าแชมป์กลับมาจากประเทศสิงคโปร์
ใช่ครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมากแล้วพวกเราก็ดูไปแล้วนะสนุกมากเลยนะทุกคน
ถือว่าเป็นคนแรกนะที่คว้าถึง3สถาบันก็คือเคยครองแชมป์ครบทุกรุ่น
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมวยอะไรครับ
ครับ มวยไทยครับ
แล้วก็คิก
คิกบ็อกซิ่ง
คิกบ็อกซิ่งแล้วก็
แล้วก็ MMA นะครับ
ก็ MMA
ใช่ครับ
โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่สแตมด้วยนะครับ
นี่ ใช่ครับเราก็เลยต่อเพื่อฉลองให้พี่สแตมเลยนะครับทุกคนนี่ก็ตอนนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราหน่อยนะครับก็ส่วนนี้ก็ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่
วู้